สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทาง YouTube นะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทาง Facebook Page รถแมคโครบังคับ แล้วก็เพื่อนๆในกลุ่มชมรม ที่เล่นรถแมคโครบังคับทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมร้าน APK อีกเหมือนเดิมนะครับ ก็มารีวิวคันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ เป็น รีวิวส่งงานนะครับ เป็นของ พี่ที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ซึ่งออเดอร์เข้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ปีก่อนก็ คันนี้จริงๆใช้เวลาทำอยู่ที่ร้านเนี่ยนานพอสมควรเลยนะครับ ในการปรับแต่งปรับปรุง อุปกรณ์ต่างๆ จนตอนนี้ complete เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดู เจ้ารถคันนี้นะครับ เป็น CAT 336 EH นะครับ เป็นรุ่น Demolition นะครับ หรือรุ่นที่เอาไว้ในใช้ในการ ทุบตึกทำลายตึกประมาณนั้นนะครับ ก็ออปชั่นครบนะครับ มีทั้ง ตัวรถระบบ track เป็นรุ่น track หน้ากว้างนะครับ เป็น track สแตนเลส ตัวนี้น้ำหนักรถอยู่ที่ 49.4 กิโลกรัมรวมแบตเตอรี่นะครับเพิ่งลองชั่งเมื่อเช้า นะถือว่าเป็นรถที่ หนักมากเลย จริงๆในสเกลเนี้ยนะครับ ในรุ่นที่เป็นบูมปกตินะน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 37 กิโลนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นบูมยาวพิเศษ แล้วก็มีการถ่วง weight ที่ท้ายให้หนักขึ้น นะครับ น้ำหนักก็เลย หลุดไปถึงเกือบ 50 กิโลกรัม 49.4 กิโลกรัมนะครับ ชั่งเมื่อเช้า มีหัวหมุนนะครับ มีหัวคีบเป็นกรรไกรหัวคีบนะครับ สามารถคีบตรงปลายได้ สามารถ คีบที่ตัวฟันตัดเหล็กได้ ครับก็เดี๋ยวเรามาเจาะในเรื่องของ detail ของคันนี้กันเนาะ ก็รถตอนนี้ตั้งอยู่บนโต๊ะนะครับ บนโต๊ะเล็กๆ ตัวหนึ่งในออฟฟิศผมเองนะครับ ก็ ลองดูในส่วนของความสูงนะครับ จะเห็นว่ามันสูงมาก นะครับ ตัวมุมกล้องเนี่ยผมถ่ายเป็นมุมกว้างแล้วนะครับ ก็ยัง เก็บรายละเอียดไม่ครบนะครับ นะ ก็ มาเริ่มดูรายละเอียดกันเลยตั้งแต่ตัวสเปครถนะครับ ตัวรถรุ่นนี้นะครับเป็น CAT 336E นะครับลูกค้าพี่ลูกค้านะครับ สั่งพิเศษก็คือเอา track หน้ากว้าง ตัวนี้หน้ากว้าง 72 มิลนะครับ 72 มิล เป็น track สแตนเลสนะครับ track สแตนเลสก็จะมีข้อดี นะฮะข้อดีเรื่องการเป็นสนิมอะไรเงี้ยมันไม่ขึ้นสนิม แต่ว่าอันนี้ก็คือจริงๆ ลูกค้าบางคนก็บอกว่าไม่ชอบ เพราะว่ามันไม่เหมือนสเกล นะครับ ในส่วนของตัวรถตัว body นะครับ ตัว body เนี่ยรายละเอียดเหมือนรุ่น 336 ตัว standard หรือว่าตัวบูมยาวเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ยกเว้นอย่างเดียวที่ไม่เหมือนคือตัว weight ท้ายนะครับ สังเกตว่ามันจะยาวกว่าปกตินะครับ ตัว weight ท้ายจะยาวปกตินะครับ จะหนากว่าตัวของรุ่นปกติเนี่ยประมาณ 3 เซน แล้วข้างในก็จะมีการถ่วงน้ำหนัก นะครับ ไม่ได้ถ่วงด้วยปูนนะ คือใช้ ถ่วงวิธีการถ่วงด้วยตะกั่วนะครับ เฉพาะตัว weight ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 8-9 กิโลประมาณนั้นนะครับ ในตัวนี้ก็จะมีถังน้ำมัน รวมอยู่ในตัว weight ด้วยนะครับ ถังน้ำมันก็คือเป็น ชุดแท้งของไฮดรอลิกนะครับ โอเค ดูตรงไหนต่อ ในส่วนของตัว body นะครับ ลูกค้า บอกว่าขอเป็นโทนสีน้ำเงินนะครับ เป็นโทนสีน้ำเงิน ตัวระบบวาล์ว control นะครับวาล์ว control ตัวนี้ จำไม่ได้ว่ากี่ pot แต่เยอะนะครับ เยอะเยอะน่าจะมัน8-9 pot ประมาณนั้นนะครับ ตัว บูมนะครับ ตัวบูมเป็นรุ่น Demolition นะครับ บูมยาว ตัวสเปคบูมจะยาวพิเศษ นะครับ เป็นบูม ตัวบูมเนี่ยเป็น2ท่อนนะครับ มีท่อนนี้ ท่อนนี้นะครับ1ท่อน แล้วก็จะเชื่อมต่อด้วยสลักพิน2ตัวตรงนี้นะครับ สลักตัวหลังเนี่ยก็ใช้วิธีการเกี่ยวนะครับ สลักตัวหน้าใช้วิธีการ ร้อยสลักผ่านเข้าไปนะครับ เวลาถอดประกอบบูม ตัว ท่อหลังบูมนะครับ ตรงนี้นี่หมดไป ตรงนี้น่าจะเกือบหมื่นนะครับ เฉพาะชุดหัวปลดตรงนี้ ที่เจ้าของเนี่ยบอกว่าขอเป็นชุดหัว copper หัวปลดตรงนี้นะครับ ก็ใส่ไปเยอะเลยนะครับ เป็นปึ้งเลย นะครับ ตรงนี้สามารถถอดปลดเร็วได้เลยนะครับ ตัว ท่อหลังบูมนะครับ เราก็จะเดิน ประมาณนี้ นะครับ มีกระบอกไฮดรอลิกตรงนี้นะครับ ทุกกระบอก ไฮดรอลิกนะครับ แยกการทำงานแบบอิสระนะครับ ช่องใครช่องมัน ตัว กระบอกที่ใช้คุมตรงนี้นะครับ จะเล็กกว่า กระบอกชุดอื่นเล็กน้อยนะครับ มีชุดปลด ตัวนี้เป็นชุดปลดบุ้งกีของรถรุ่นปกตินะครับ ซึ่งเอามาติดตั้งในรุ่นนี้ด้วย แล้วก็ยังมี ตัว ชุดกรรไกรไฮดรอลิกตัวนี้ ชุดกรรไกรไฮดรอลิกนะครับ ก็ติดตั้งพร้อมกับกระบอกไฮดรอลิกขนาดใหญ่ ตัวนี้กระบอกไฮดรอลิกขนาด 20 มิล นะครับ เป็นการขึ้นรูปกระบอกจาก วัสดุก้อนเดียวนะครับ ไม่มีการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้เป็นการ machine กระบอก machine ด้วยเครื่อง CNC นะครับ ทั้งกระบอกเลยนะครับ แล้วก็ตัวฝาขันก็จะเป็นลักษณะของฝาขันเกลียว นะครับ ก็จะมีตัวโรตารี่ก็คือตัวนี้นะครับโรตารี่เนี่ย ตัวนี้เป็นงานออกแบบของทางร้านผมเองนะครับ ตัวนี้จะมีข้อดีอยู่ที่ว่า น้ำมันจากชุด ลายที่จะส่งผ่านมายังตัวกระบอกไฮดรอลิกชุดล่างนะครับจะวิ่งผ่านตัวจอยที่อยู่ในโรตารี่ตัวนี้นะครับโรตารี่มีหน้าที่หมุนหัวนะครับหมุนหัวโดยใช้น้ำมันไฮดรอลิกเข้าไปขับเพื่อที่จะหมุนตัวกรรไกรตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ แล้วก็ยังทำหน้าที่อีกตัวหนึ่งก็คือส่งผ่านน้ำมันจากชุดบนนะครับลงมายังกระบอกชุดล่าง โดย ข้อดีของมันก็คือเวลาที่เราหมุนหัวกรรไกรตัวนี้นะครับ ตัวสายเนี่ยมันจะไม่หมุนตามด้วยนะครับ ตัวสายมันจะอยู่กับที่ สายมันจะไม่หมุนตามหัวกรรไกรนะครับคือถ้าเราไปดูของต่างประเทศที่เขา ทำเนี่ยจะเห็นว่า เวลาที่หัวกรรไกรหมุนนะครับสายชุดหนึ่งที่ คู่หนึ่งเนี่ยที่ส่งน้ำมันเข้ามายังกระบอกชุดล่างเนี่ยมันก็จะหมุนตามไปมาด้วยนะครับ มันก็จะต้องใช้สายตรงเนี้ยที่ยาวขึ้น นะ ลืมบอกอีกนิดนึงว่าในตัวรถทั้งคันนะครับเราใช้สายที่เป็นสายไฮดรอลิกจริงๆนะครับใช้วิธีการย้ำหัว นะครับเฉพาะในตัวรถนะครับแต่ว่านอกรถเนี่ย ใช้เป็นสายไนลอน สายไนลอนเหมือนกับรถปกติทั่วไปนะครับเพราะว่า ผมดูคอร์สแล้วว่าถ้าเกิดเราใช้สายย้ำหัวเนี่ย ในรถรุ่นนี้ทั้งคันเนี่ย เฉพาะค่าสายอย่างเดียวก็ น่าจะ หลักหมื่นนะครับก็เลย ตัดสินใจว่าอ่ะโอเคข้างนอกเราใช้สายธรรมดานะครับจะได้ประหยัดต้นทุนลงไปอีกได้เยอะพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าเรื่องของแรงดันน้ำมันคันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่เยอะนะครับแรงดันปรับไว้ที่ประมาณ 40-50 บาร์นะครับ แรงดันไม่เยอะคือเป็นรถปกติเลยนะเพราะว่าคันนี้จริงๆเราไม่ได้เน้นแรงขุด นะถ้าเกิดว่าเป็นอย่างพวกนี้นะครับอันนี้80 บาร์ up นะครับพวกบูมยาวอย่างนี้เน้นรถที่เป็นเน้นขุดนะครับอันนี้80 บาร์ up เลย แล้วระบบสายทั้งคันนะครับไม่ว่าจะเป็นหลังบูมเป็นมุ้งกีเป็นอะไรต้องเป็นสายย้ำหัวเท่านั้นนะครับถึงจะเอาอยู่ ถ้าไม่ใช่สายย้ำหัวแบบนี้นะครับ รถที่มีกำลังบาร์เยอะๆตัวสายไฮดรอลิกเนี่ยจะรับไม่ไหวนะครับแต่ว่าตัวเนี้ย ของพี่เขาเนี่ย ผมปรับไว้ที่ประมาณ 40-50 บาร์นะครับแรงดันไม่เยอะนะครับแรงดันแค่ เล่นได้เล่นสนุกนะครับ ก็ในส่วนของรายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดู ทีละส่วนนะครับ ตอนนี้ผมเซต ระบบคันนี้กับรีโมท FR Sky X10S นะครับ ตัว X10S เนี่ยเป็นรีโมทรถผมเองเนี่ยครับเป็นรีโมทที่ใช้กับรถบูมยาว ก็ ของพี่เขาไม่ได้สั่งพร้อมรีโมทนะครับสั่งเฉพาะตัวรถอย่างเดียวแต่ว่าตัวรถเนี่ยผมก็ต้อง test ระบบให้มันทำงานได้ให้มันอยู่ในสภาวะปกติทุกอย่างนะครับแล้วก็เอารีโมทของเราติดตั้งเข้าไปพร้อมกับ Receive XPR 2 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวผมลอง test ให้ดูตั้งแต่ตัวไหนดี ตัวมือคีบแล้วกันนะครับมือหมุนก่อน มือหมุน นะครับผม control ผ่านตัวรีโมทนะครับ จะเห็นว่าตอนที่เราหมุนหัวนะครับ ตัวสายไฮดรอลิกชุดนี้นะครับมันไม่ได้หมุนตามไปด้วยนะเห็นไหม อันนี้คือความพิเศษของมันเลย นะครับ อ่ะมาดูที่กรรไกร นะครับ ที่กรรไกรนะครับถ้าดูจากในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีชุดปากตรงนี้1ชุดนะครับเป็นฟันข้างล่างฟันข้างล่างตัวนี้เอาไว้สำหรับ การคีบ นะครับ เอาไว้สำหรับคีบนะครับคีบพวก วัสดุที่เป็น เขาเรียกอะไรเป็นปูนเป็นอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ยังมีฟันชุดบนที่เป็นโลหะนะครับ โลหะตรงนี้นะครับก็คือเป็นจริงๆตัวเนื้อโลหะเนี่ยก็เป็นเหล็ก SS 400นั่นแหละเพียงแต่ว่าตัวปลายของฟันเนี่ยคือเรา พอกด้วย ลวดเชื่อม hard facing นะครับแล้วก็เจียคม เพื่อที่จะให้มันสามารถตัด วัสดุอย่างเช่นลวดอลูมิเนียมทองแดงตัดเหล็กชิ้นบางๆได้นะครับ ก็ แรงหนีบตรงนี้ก็เยอะนะครับ แรงหนีบสูงอยู่นะครับ ตัวบุ้งกี่ อันนี้ผมลองยกดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความสูงของมันนะครับว่ายกแล้วมันจะอยู่ประมาณไหน นะครับ ก็ตอนนี้ยกแล้วนะครับ จะให้ดูนะครับ เกือบถึง เพดานห้องนะครับเหลืออีกประมาณอีกสักประมาณ30 เซนนะครับเกือบจะถึงแล้ว คือวันนี้ถ่ายคลิปรถคันนี้นะครับก็ได้เห็นบรรยากาศในออฟฟิศ นะครับ สูงมากนะครับ ส่วนการเคลื่อนย้ายเนี่ยคือลูกค้าสามารถที่จะปลดล็อก สลักตรงนี้นะครับโดยการเอาบูมลงเดี๋ยวผมมาลองเอาบูมลงก่อนนะครับ ไม่ใช่บูมเอา arm ลงก่อน นะครับ ตัว arm เนี่ยจะมีกระบอกไฮดรอลิก2ชุดนะครับ ใช้งานแยกกัน นะครับลูกค้าสามารถล็อกไว้ท่านี้นะครับแล้วก็ปลดท่อน้ำมันข้างหลังออกนะครับ ตัวท่อน้ำมันนะครับตรงนี้เวลาเราปลดแล้วเนี่ยมันก็จะล็อกน้ำมันไว้ที่หัวสายนะครับน้ำมันมันจะไม่ไหลออกแต่ว่าในลักษณะของหัว copper ตรงเนี้ยที่เป็นปลดเร็วเนี่ยทุกตัวต้องบอกเลยว่าเวลาปลดเนี่ยมันจะมีน้ำมันไหลออกมาบ้างเล็กน้อยนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับ คันนี้นะครับฝากเพื่อนๆ ไว้เป็นอีก หนึ่งผลงานนะครับของ APK RC Thailand นะครับตอนนี้ก็มีออเดอร์เข้ามาอีก1คันครับจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็ ยังคุยกันเรื่องออปชันอยู่นะครับว่าต้องการออปชันอะไรบ้างนะครับ ก็ อาจจะมีออปชันที่เสริมเข้ามาอีกหนึ่งตัวก็คือตัวชุดบูมตัวนี้นะครับ ที่จะมีตัว บูมอีกท่อนหนึ่งนะครับเข้ามาเปลี่ยนใช้สำหรับ ในการขุดนะครับซึ่งบูมตัวนี้นะครับปกติรถที่เป็นรถแบบนี้นะครับปกติแล้วจะสามารถตัดท่อนตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเอาบูมปกติมาใส่เพื่อขุดกับ บุ้งกีปกตินะครับ ก็อนาคตคงได้ทำออปชั่นเสริมตรงนั้นต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ APK สวัสดีลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ